เขาก็สีเหลืองนะ สีเหลือง
ใครอ่ะ หนูเป็นทีมฟ้า ขอนั่งข้างหลังหน่อย
มันเจ็บนั่งหลังก็เจ็บตูดสิลูก เอ้ย เดี๋ยวมันก็พังจนได้รถมันบอบบาง
วันเล่นเดี๋ยวพี่พี่โชว์
ให้ตาไขออกไหมล่ะ จะได้นั่งซ้อนได้
แล้วตาไข่ออกให้ด้วย
ไปแล้วครับจักรยานสีแดง จักรยานสีแดง
มันจบเลย โห เห็นไหม พลังไม่ถึง
พี่ไหวอ่ะ หนักนะลูก
โอ้ยไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
เราได้กี่แบบพี่นั่น
ให้นาดาขี่ไปแล้วพี่ก็ไม่ต้องเลยพี่นี่เอาน้องไป
ตา ตาชูได้ป่ะอยากเป็นโก
ไปเป็นโกนดาไปดาดาจำท่าโกได้ป่ะ ทำได้ที่เราถ่ายคลิป
ตาโต้ด้วย
ใช่
ไม่ไม่ได้
ไอตัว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 นั้น
อย่าเลยมันสกปรก
ไม่ขอแล้วได้ทำแฮนด์บอล
เดี๋ยวโน่นเดี๋ยวไปเข้าพี่ลิด้วยเนี่ย พี่ลิเขายืนโกอยู่แล้วนะเอาระวัง เอาให้เข้าเลยโอ้ยเข้าเว้ยเข้าเว้ยเกือบ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.